สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะ อุ้ยตายละ เปิดมาสามดาบเลยเหรอ เสียใจอ่ะ <laughs> เปิดมาก็เสียใจละนะ โอเค มันคือความผิดหวังความเสียใจการทะเลาะเบาะแว้งอ่าในช่วงนี้อุ้ยปีใหม่แล้วทะเลาะกันเหรอ นะ มีประเด็นน่ะ มีความขัดแย้งกันแน่นอนนะคะ อืม บางทีมันอาจจะไปถึงสัญญิงสัญญาไว้แล้วก็ไม่ทำตามสัญญา เออ อะไรประมาณนั้น <laughs> นัดแล้วไว้แล้วก็ไม่มาอะไรเงี้ย <laughs> ผิดนัดเบี้ยวนัด ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เอาว่าคือค่อนข้างที่จะแบบอะไรอะไรก็มันก็ไม่เข้าทางอ่ะ เออ ไม่เข้าทางเราเลยสักอย่างนะคะก็จะในลักษณะนั้นน่ะได้ไปเอสมาด้วยนะก็ยังดีอยู่นะ เอาเป็นว่าคือ แน่นอนว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเราอาจจะผิดหวังอาจจะเสียใจ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกอย่างไม่ไม่ไม่ได้ได้ดังใจ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตเราอยู่เสมอๆนะ เออ นั่นแหละนะ อาจจะได้รับข่าวดีบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ ในช่วงนี้ เพราะในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้นะ ก็อย่างบอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะมีไพ่เจ็ดดาบเข้าปิดตอนท้ายอีกเจ็ดดาบก็อาจจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงการโต้แย้งนะคะ กับบรรดาเพื่อนๆหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ คนที่สัญญาอะไรไว้ไม่ได้ทำตามสัญญานะคะอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ โอกาสมีข่าวดีมี แต่ว่าก็มักจะแฝงไว้ด้วยอะไรที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่างเช่น เอส เอ็ม เอส อ่าหรือพวก call center อะไรประมาณนี้ อันนี้เรามาระวังนะคะ จะมักจะถูกโกง ถูกหลอกได้ด้วยในช่วงนี้นะคะ เรามาระวังแบบคนที่แบบยากลำบากคนใกล้ตัวเนี่ย มักจะมาให้ความ มาขอความช่วยเหลือจากเราอะไรประมาณนั้น โดยเฉพาะเรื่องการเงินอะไรประมาณนั้นนะในช่วงนี้ คือมันเหมือนกับว่าเรามีทั้งโชคดีแล้วก็โชคไม่ดีอะ <laughs> งงไหม มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยของคุณนะคะ คือของดีมันก็มี แต่ของไม่ดีมันก็มาด้วย เพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ระมัดระวังให้มากๆ ใช้สติให้มากๆนะคะ ไตร่ตรองดูให้เยอะ อย่าเป็นคน เขาเรียกอะไร อย่าใจดีเกินไปเนี่ย ควีนถือถ้วยนะ ใจดีไม่ดี ไม่ดีนะ ตอนนี้นะ ใจดีเนี่ยจะถูกหลอก แล้วก็จะเสียใจด้วยนะคะ ถูกทำให้ เขาเรียกอะไรอะ <coughs> ถูกทำให้เสียใจอะไรประมาณนี้ ทำให้ร้องไห้น้ำตาอะไรเงี้ยนะคะ ถูกหลอก ระวังเรื่องถูกหลอกแล้วกันนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆเนี่ยนะ <coughs> ขออภัยนะฮะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดกันแล้วกันนะคะ คนใกล้ชิดเรา คนที่เขาแบบ รู้จักเราเป็นอย่างดีอ่ะ พวกเนี้ย เขาเรียกอะไร รู้ทางอ่ะ เออ จับทางเราได้ถูกอะไรประมาณนั้น รู้ว่าเราเป็นคนที่แบบใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดไปสักหน่อยบอกพ่อบอกนี่นี่มา เดี๋ยวมันก็ให้ละอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มาในแนวนี้อะไรเนี่ยนะคะ คือ ช่วยเนี่ยได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ ขอย้ำนะคะ ช่วยอะได้ มีน้ำใจอะดี แต่อย่าเยอะ นะคะ เพราะยิ่งคุณมีน้ำใจให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ คนที่จะเจ็บปวดเสียใจมากที่สุดก็คือตัวเรา นะคะ อย่างเช่น โอ้ยวันนี้นิดหน่อยขอยืมได้ไหม เดี๋ยวแบบเงินเดือนออกแล้วคืนให้ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ เอาหนังสืออันนั้นให้หน่อยสิเป็นของขวัญอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือมันก็แปลกดีโลกนี้มักจะโหดร้ายกับคนที่ใจดีเสมอๆนะคะ จำเอาไว้ นะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆโลกกับเรานะ อืม บางทีเราก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยเนี่ย เนี่ยคุณเองอาจจะไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ แต่ก็ช่วยคนอื่นจัง ใจดีจัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีทั้งข้อดี มัน มันมีทั้งสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีไง เออ มันเหมือนว่าคุณได้เงินมาอย่างเงี้ย ทำงานหาเงินงกๆ แล้วก็มีคนอื่นมาเอาเงินคุณไปอย่างเงี้ย ถามว่าตัวเองได้ใช้ไหมก็ไม่ นะ มันเหมือนกับทุกขลาภอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังคนพวกนี้แล้วกัน อย่าไปเชื่ออะไรให้มันมากนักนะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิด ย้ำอีกทีนะ คนใกล้ชิด <laughs> คนใกล้ชิดนี่แหละตัวดีนะ <laughs> นะคะ เรามาระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงินไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาเรื่องการโกหก หลอกลวงนะ จากคนอื่นมากกว่า หยิบยืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การให้คนอื่นมากกว่านะคะ แล้วทำให้ตัวเองต้องลำบาก นะ เรื่องงานเนี่ยอาจจะไม่ได้มี นอกจากนี้ยังให้เรามาระวัง เอ่อ เรื่องของการที่แบบต้องไป ทำงานกับใครเนี่ย เราก็มักจะต้องคอย support คนอื่นเสมอๆด้วยนะ จริงๆแล้วนอกจากไม่ นอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย หมายถึงว่าเรื่องงานก็ด้วยนะ นี่ก็ใจดีเก่งช่วยเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หยิบยื่นความช่วยเหลืออย่างเงี้ย อีพวกนี้ก็ไม่รู้สรรหาความลำบากจังเลยเนี่ย มันก็โยนงานมาให้นะ ทั้งๆที่จริงๆเราอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราก็ได้นะ นึกออกไหม อีนี่ก็ช่วย ใจดีก็ช่วย ช่วย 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 ช่วยบ่อย อีนี่ อีนี่ยิ่งช่วยยิ่งเยอะ เข้าใจไหม ยิ่งช่วยมันเท่าไหร่ งานมันก็ยิ่งมาหา เพราะฉะนั้น ไอ้ก็ความก็แบบโยนเก่งอ่ะ เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกไง ตอนนี้อย่าใจดีให้มันมากนักนะคะ เอาตัวให้รอดซะก่อน นะคะ อย่าหาเหาใส่หัว อ่า นะ <laughs> อย่าหาเหาใส่หัว เพราะสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันไม่ได้เป็นบุญคุณหาเหวอะไรหรอกนะคะ มันมีแต่จะคนแบบ มันมีแต่ยิ่งโยนให้เราอะ เข้าใจป่ะ ถึงบอกไงว่าคนดีมันอยู่ยากนะคะ เป็นคนดีที่ดีพอประมาณนะคะ เขาไม่ได้ซาบซึ้งอะไรในบุญคุณของคุณหรอกนะคะ เขารู้แค่เพียงว่าอีนี่มึงใช้ง่าย นึกออกไหม เออ อีนี่มันหลอกง่าย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ มันเป็นลักษณะงั้นไง เพราะนี่ให้ระมัดระวังเอาไว้นะ คนช่วยมันไม่ได้ประโยชน์อะไร บอกเลย ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ เวลาเราไปขอให้มันช่วยไม่ได้ด้วย เอาดีๆนะ <laughs> นะคะ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าคือแบบ คุณอย่าคิดว่าคุณช่วยเขาแล้วเขาจะช่วยคุณ ไม่ใช่ นะคะ เป็นการช่วยเหลือเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะคะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ เราไม่จำเป็นนะ สิ่งที่สำคัญคือพอเราไม่ช่วยมันเนี่ย ตาม step เลย มันก็เอาเราไปนินทา ใช่ไหม เป็นอย่างนี้จริงๆ สันดานมนุษย์เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราทำดีนี่มันไม่เคยเห็นนะคะ แต่พอเราแบบเนี่ยปฏิเสธมันครั้งเดียวแม่งเอาเราไปนินทาเสียหายแย่เลยนะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคุณต้องเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะ คุณเข้าใจคนอื่นก็ต้องให้คนอื่นเข้าใจเราด้วยนะคะ แบบนั้นมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะ แบบนั้นถึงจะเป็นเพื่อนไง เข้าใจป่ะ เพื่อนไม่ควรที่จะทำให้เพื่อนลำบากนะคะ เพื่อนที่ดีควรจะช่วย support ซึ่งกันและกัน อย่างนั้นถึงจะเรียกว่าเพื่อนนะคะอ่ะเตือนเอาไว้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อย่าเอาภาระคนอื่นมาเป็นภาระเรานะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นเพื่อนนะคะ คุณสมบัติของเพื่อนต้องมีไง เข้าใจไหม เราดูว่าไอ้คนนั้นมันใช่เพื่อนหรือเปล่า เพื่อนจริงไหมนะคะ จะเห็นเพื่อนก็ตอนที่เราลำบากนั่นแหละ ใช่ไหม เมื่อไหร่ที่คุณลำบาก คุณลองทำตัวลำบากสิ แล้วมาดูซิว่าใครเข้ามาช่วยคุณบ้าง หยิบยื่นน้ำใจให้กับคุณบ้าง ให้มากน้อยแค่ไหนนี่ต้องเป็นตัววัดด้วยนะ ต้องมีตัววัดอะรักมากแค่ไหน เออ ใช่ปะช่วยมากแค่ไหน อันนี้ก็คือจัดเลเวลไปเลยเนี่ย เอาลำดับเพื่อนลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับจัดไปเลยค่ะ นะคะ มันแฟร์ๆน่ะ นี่อันนี้คือความ fairness ไง เขาดีกับเราเราก็ดีกับเขา เขาดีกับเราเท่านี้ เราก็ดีกับเขาเท่านั้น ใช่ไหม มันถึงจะแฟร์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีระดับหรือเลเวลของมันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบบเอาตัวเข้าไปช่วยคนอื่นหรอก ให้ตัวเองลำบากเฉยๆอ่ะ มันไม่จำเป็นแล้วนะ อันนี้รู้โลกของความเป็นจริง แล้วความยุติธรรม ความเท่าเทียมอ่ะ นี่คือความเท่าเทียมที่แท้จริงนะ อันนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณไปใส่ใจคนอื่นมากเกินไป ใส่ใจหรือแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไป ท้ายสุดแล้วคนที่เจ็บที่สุดคือตัวเราเนี่ย เจ็บเอง รักเอง เจ็บเอง ช่วยเอง เจ็บเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของงานใหม่เนี่ยหนึ่งเหรียญมันเป็นเรื่องของความโชคดี เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองจะได้งานมีโอกาสได้งานด้วยได้แปดแปดไม้เท้าอีกนะ ก็จะได้รับข่าวดีนะ มีการ offering อะไรเข้ามาด้วยนะนะคะ ได้ข่าวดีๆเข้ามา แฮปปี้ดีดา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะกำลังมองหางานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเนี่ยเริ่มต้นได้เลย ทำได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ ต้องใช้ความฉลาดสักนิดนึง ความฉลาดเฉลียวสักนิดนึง เจ็ดดาบเนี่ย จริงๆ นอกจากโกหกมันเป็นไพ่ไม่ดี แต่มันหมายถึงความเสี่ยง หมายถึงความกล้าที่จะทำได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่คุณได้โอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตให้รีบคว้า แล้วต้องกล้าที่จะทำนะ อ่า แบบนั้นถึงจะดีนะคะ ไม่ใช่แบบโอกาสผ่านมาก็ผ่านไป คุณต้องเข้าใจนะ หนึ่งเหรียญข้อเสียมันคือ มันเป็นโชคที่มาแบบสั้นๆนะ มาแล้วก็มาเลย มาแล้วก็ผ่านมาแล้วผ่านมา เขาเรียกผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าคุณไม่คว้าไว้มันก็จะหายไปเลยนะ แล้วคุณก็อาจจะไม่ได้เจออีก อาจจะไม่ได้รับโอกาสดีๆอีกก็ได้ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องรีบคว้า ต้องกล้า นะคะกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะแหมขึ้นสามดาบนี่ผิดหวังเสียใจอกหักรักคุดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสด อยู่เองแบบสวยๆ <laughs> ดูแลตัวเองค่ะนะคะคือคือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยให้คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนคุยเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพื่อนเล่น นะคะไม่มีความจริงใจในตอนนี้นะคะมีโอกาสเจอคนเยอะแยะมากมายก็จริงแต่อย่างที่บอกนะคะว่าให้เอาให้ให้คงสถานะไว้เพียงแค่ว่าเป็นเพื่อนกัน แค่นั้นนะคะ อย่าเอาใจไปเล่นเอาใจไปเล่นเมื่อไหร่มึงผิดหวังทันที นะเหมือนอย่างที่คนที่แบบเอ้ยคุยกันมาตลอดคุยกันเนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเมื่อไหร่ปุ๊บจบเลย นึกออกไหมเอาก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆจะไม่เป็นแฟนได้ไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายนึงที่เราคุยด้วยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นก็ได้แต่ด้วยความที่สนิทไงเฮไหนเฮนั่นเราก็อาจจะมีใจให้นึกออกไหมอ่าโดยธรรมชาติมนุษย์น่ะไอ้ก็มันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย นึกออกไหม แต่ความจริงนั้นมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้มันจะกลายเป็นรักเขาข้างเดียวนะคะสุดท้ายก็ต้องมาเสียใจเพราะนั้นคนโสดมีโอกาสอกหักค่อนข้างสูงนะคะเก็บไว้เป็นเพื่อนก็อาจจะดีกว่าในช่วงนี้นะทีนี้สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหโอกาสที่แฟนเราจะติดเพื่อนค่อนข้างที่จะสูงนะเพื่อนนี่ให้ความสำคัญกับเพื่อนมากอีดอกเพื่อนนี่สำคัญนะส่วนแฟนนี่ก็นั่งเหงาๆเศร้าๆเปล่าเปลี่ยวไปนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือติดแฟนเอ้ยไม่ใช่ติดเพื่อน นะคือมันอาจจะได้คือเราก็อาจจะเข้าใจก็ได้โอเคเขามีเพื่อนต้องไปสังสรรค์ไปนู่นไปนี่โดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ย สังสรรค์เฮฮาโอ้กลับบ้านดึกๆนานๆทีอันนึกออกไหมบางบางคนก็จะบอกเอ้ยก็นานๆไปกับเพื่อนทีอะไรอย่างเงี้ย ดีดากันนะเพราะฉะนั้นก็เราก็อาจจะรู้สึกนอยๆสักนิดนึงอ่ะเอ้า ปีใหม่แทนที่มึงจะฉลองกับแฟนนะมึงไปฉลองกับเพื่อนใช่เหรอ <laughs> ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาไปด้วย เขาบอกว่าไม่ได้ ส่วนใหญ่คืออีหลอบนี่คือไปแต่กับเพื่อนนะแฟนจะไม่เอาไป นะคะบางทีเราก็รู้สึก เราก็จะรู้สึกนอยแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะหรือว่ามันนอกใจเราเปล่าอะไรประมาณนั้นไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้แหละก็มีโอกาสที่จะทะเลาะ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้เรื่องการมีปากเสียงนะคะ คือสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกเรื่องของความรักนี่คือเรารักเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้เขาก็ต้องรักเราด้วยรักเราตอบด้วย ถามว่าบางทีมีโอกาสมันก็มีโอกาสกับคุณเนี่ยมันมีทั้งสามดาบเจ็ดดาบคุณจะเอาอะไรนะคะ โอกาสที่เขาคือเอาง่ายๆนะ อะไรก็ตามที่เป็นงานเฉลิมฉลองอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องอยู่ด้วยกันมันก็ควรต้องอยู่ด้วยกัน นะคะมันเป็นโมเมนต์ อืมคือถ้าเกิดว่าเขาจะบอกว่าถ้าเขาให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าตัวเรานี่มันไม่ใช่แล้ว นะคะต่อให้เขาจะอ้างว่าแบบนานๆมาเจอกันทีนานๆคุยกันทีเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ไงเพราะปีใหม่เนี่ยสมมติช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลเนี้ย ใช่ไงมันนานๆมาทีแล้วทำไมมึงไปอยู่กับเพื่อนไม่อยู่กูอะไรประมาณนั้นว่าทำไมไม่อยู่กับเราอะ แปลว่าอะไรแปลว่าคุณ คุณอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ในชีวิตเขาอะ ก็ต้องคิดนะ ต้องมีสติสักนิดหนึ่งนะ เออ ในชีวิตเขาเราอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ เราควรต้องเป็นคนสำคัญไหม หรือยังไง เราเป็น เราสู้เพื่อนเขาไม่ได้จริงเหรอ อะไรเงี้ย มันบางทีมันก็ต้องคิดนะ ว่าเป็นแฟนกันจริงเปล่าเนี่ย หรือเป็นแค่คนคุย หรือเป็นเพราะว่าเราใจง่าย หรือยังไง นึกออกไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องแบบต้อง ต้องคิดต้องทบทวนความสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ บางทีเนี่ยคือ นั่นนะว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นน่ะ มันทะเลาะกันบ่อย เถียงกันบ่อย แล้วเขาก็แลดูจะให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเรา คำถามคือ แล้วเราจะทนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน ทนไหมอ่ะ อืม ทนอยู่เพราะคุณรักเขาไง ถ้าคุณรักเขาคุณก็จะทน อันนี้เป็นธรรมชาติมนุษย์นะ คนที่รักมากกว่า มักจะต้องเป็นฝ่ายทนเสมอนะคะ ถ้าไม่รักก็ไม่ทนแล้ว ถูกปะ <laughs> ใช่ไหม อันนี้ธรรมชาติมนุษย์เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายหนึ่งรักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคะ มักจะต้องเป็นคนที่ต้องอดทนกับทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเสมอๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือว่าคุณคงต้องพินิจพิจารณาดูให้ดีนะคะ ว่าความสัมพันธ์แบบนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่มีความสุขนะคะ โดยเฉพาะถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ย ยิ่ง ยิ่งยากเลย โอกาสที่จะเลิกราเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะคะ บางทีเราต้องคิดอะ คืออยากจะบอกว่าชีวิตของเรามันสั้นนะ จริงๆพูดหลายๆคลิปเลย ชีวิตของเราแม่งแม่งสั้นว่ะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณจำไว้ได้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณไม่มีความสุข ไม่ต้องไปอยู่กับมันค่ะ อืม เอาดี ไม่ต้องไปอยู่ค่ะ คุณควรต้องมีสติ แล้วคุณควรที่จะต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้นะ สิ่งที่สำคัญคือตัวเรานี่แหละ ควรที่จะต้องรู้จักที่จะรักตัวเอง รู้จักที่จะให้คุณค่าของตัวเองมากกว่านี้นะคะ ใครที่มันจริงจังไม่จริงใจเนี่ย คุณรู้ ดูออก เอาดีๆ นะ ไม่ต้องไปถามคนอื่นหรอก ถามตัวเองนะคะ รู้และดูออก แต่เพราะความรักไง เพราะความรักมันบังตา ก็เลยรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวเขาต้องกลับมา ต้องนู่นนี่นั่น เราก็ต้องทนทนอะไร อืม จำไว้เลยนะ ถ้าชีวิตคู่อยู่ด้วยความต้องทน เมื่อ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคุณต้องทนเนี่ย โอ้ ไม่รอดสักรายนะจ๊ะ ท้ายสุดแล้วก็ไปไม่รอด อืม สุดท้ายก็ต้องมีคนอื่น แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่มีใจให้เราแล้วไงคุณ นะ คนที่เขาไม่มีใจอยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีประโยชน์ อยู่ไปก็ไม่มีความสุข แล้วคนที่ทุกข์คือตัวเรา <laughs> ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นล้านลาที่อื่นไง มันจะมีความทุกข์ไหม มันไม่ทุกข์ค่ะ มันสนุก มันมีความสุขค่ะ แต่คนที่ทุกข์คือตัวเรา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ โอกาสใหม่ๆ มีเสมอเสมอนะ มันขึ้นอยู่ว่าคุณอยากจะไปไหม นะ คุณอยากจะมีไหมนั่นเองขึ้นอยู่ต่อเรา นะเพราะฉะนั้นจริงๆเราถามว่ายุให้เลิกเปล่าไม่ได้บอกให้คุณเลิกนะคะอยู่ให้คุณพิจารณาตัวเองพิจารณาชีวิตของตัวเองนะคะว่าคุณมีความสุขจริงหรือเปล่า นะคะถ้าเกิดว่าอยู่กับน้ำตาเนี่ยมันอยู่กับน้ำตาทุกวันแม่งหนีไปตลอดนะคะยิ่งคนที่แต่งงานแล้วยิ่งแย่นะอีนี่แบบลำบากอยู่กับตัวเองนะคะ อืมเนี่ยเผลอๆต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย อืมลำบากชีวิตอีกเพราะนั้นมันก็เป็นจุดหนึ่งที่คุณต้องตัดสินใจเพราะคนที่รู้ชีวิตตัวเองดีที่สุดก็คือตัวตัวเราเองนี่แหละ นะรู้ดีที่สุดรู้ดีมากกว่าคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจมันคือความรับผิดชอบเราเองก็ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราเองก็ต้องรู้จักที่จะวางแผนอนาคตของเราด้วย นะคะโอกาสใหม่ๆมันมีให้กับเราเสมอนั่นแหละอยู่ที่ว่าคุณมีความกล้าพอหรือเปล่า กล้าพอที่จะเดินออกมาจากจุดที่คุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกล้าพอคุณก็เดินออกมาแล้วก็วางแผนแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ โอกาสมีให้เสมอๆจำไว้อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าไหม นะคะเพราะเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีชีวิตแล้วคุณรู้สึกไม่มีความสุขคุณต้องเปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวคุณเองนะคะนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะหวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ